สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะกับปูเป้แม่บ้าน UK ค่ะ วันนี้เราได้ดอกแคมานะคะ วันนี้เราก็จะมา ผัดกะปินะคะ ดอกแคผัดกะปิใส่หมูสามชั้นนะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆค่ะทานง่ายๆในครอบครัวเรานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ สำหรับ ดอกแคนี่นะคะเขาก็จะมีเกสรนะคะเราก็จะมาเอาเกสรเขาออกค่ะ นี่นะคะ กรีดข้างหลังแล้วก็ดึงเอาเกสรออกเลยค่ะ เพราะว่าเกสรมันจะขมนะคะ ถ้าใครชอบขมก็อาจจะไม่เอาออกแต่ส่วนตัวก็ไม่ชอบค่ะ นะคะเอาออกง่ายๆค่ะ แควันนี้อาจจะไม่สดเท่าไหร่นะคะเพราะว่าซื้อมาสองวันละ เป็นเขาสั่งส่งมาจากไทยค่ะ ก็เผื่อมาถึงเราเนาะก็หลายวันอยู่ ตอนนี้ ดอกแคเราก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปจัดการกับหมูนะคะ นี่นะคะเป็นหมูสามชั้นที่เราได้มาวันนี้เป็นสามชั้นที่ไม่มีหนังนะคะอยู่ที่นี่เขาจะแยกสามชั้นแบบมีหนังแล้วก็ไม่มีหนังนะคะตัวนี้จะเป็นสามชั้นแบบไม่มีหนังติดนะคะค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาหั่นชิ้นเตรียมผัดเลยค่ะ นี่นะคะเรียบร้อยแล้วค่ะสามชั้นที่เราจะผัดนะคะ ตอนนี้เราก็ได้หมูแล้ว นี้เราก็เตรียมพริกแกงนะคะที่จะใส่ในผัดบางคนก็เป็นพริกสดตำเอาก็ได้นะคะแต่วันนี้เราใช้เป็นพริกแกงค่ะแล้วก็กระเทียมนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับเมนูนี้ก็คือกะปินะคะ พอเราจะผัดกะปิแล้วก็ เติมกะปิ ใส่กะปิลงไปด้วยตอนนี้เราก็ได้ทุกอย่างที่เราจะ ใช้ผัดแล้วนะคะ ส่วนเครื่องปรุงก็เป็นเครื่องปรุงผัดทั่วๆไปนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ แล้วกระทะตั้งไฟนะคะแล้วก็ใส่น้ำมัน ให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรารอน้ำมันร้อนค่ะ ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะคะเดี๋ยวเราใส่กระเทียมลงไปค่ะ พริกแกงนะคะ แล้วก็กะปิค่ะ หมูลงผัดนะคะ เติมน้ำเล็กน้อยนะคะ ให้แห้งไปหน่อย กะพอหมูสุกนะคะ เดี๋ยวเราก็ปรุงรสค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าบางทีกะปิกับ พริกแกงเราจะเค็มนะคะ ก็ต้องระวังเวลาเติมค่ะ นี่ก็น้ำมันหอยนิดหน่อยค่ะ ด้วยน้ำตาลนะคะ ก็ตัดเอาไว้ตัดเค็มของกะปิกับพริกแกงค่ะ รสชาติจะออกหวานนำนิดๆนะคะ แต่ไม่หวานมากไม่เค็มมากนะคะ ตอนนี้รสก็พอดีแล้ว เดี๋ยวเราก็จะใส่ ดอกแคค่ะ พอดอกแคสลดนะคะ เดี๋ยวเราก็พักเอาลงได้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราใส่พริกไทยนะคะ แล้วก็ ปิดเตาเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกแคผัดกะปิ ใส่ หมูสามชั้นนะคะ เป็นเมนูง่ายๆค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอ ฝากไว้แค่นี้นะคะ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วย หากชื่นชอบคลิปของเรา และเป็นกำลังใจให้เรานะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ